สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมพี่จะมาสอนหาเพชรแบบฟรีๆนะครับหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skin ice wall skin ระเบิดหรือท่าเปิดตัวหรือของอะไรต่างๆที่ใช้เพชรนะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรจะคุ้มนะครับผมเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกนะครับเป็นโค้ดแจกบัตรทรูมันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ฟังอยู่ไม่ผิดเลยนะครับผมก็คือแจกโค้ดแลกบัตรทรูนะครับผมโอเคไหมโอเคดูดิถ้าเปิดตัวโคตรเท่เออนี่ดูขี่ยานมาแล้วฟุบฟุบฟุบปุ๊บตีลังกาปุ๊บเป็นธนูยิงออกไปเลยนี่คือยิงทิ้งนะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของสกายวิงใหม่นะครับตัวนี้นะครับผมเออดูดิมันจะเป็นท่าทางนี่ท่าทางอันนี้โคตรเท่นะคือเดี๋ยวพี่ทำคลิปนะมาสุ่มให้ดูนะครับผมแล้วก็มี skin มอไซค์เหมือนคาเมนไรเดอร์นะครับผมซึ่งโคตรเท่เลยดูดิโอ้โหเวอร์วังแล้วก็บอร์ดโง่ๆนะครับผมพี่เรียกบอร์ดโง่ๆนะพวกนี้คือบอร์ดมันก็แค่ลงมาฟรีเท่ๆแค่นั้นเองโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆวันนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้บัตรทรูไปเติมเกมในเว็บ Garena นะครับผมใน Google นะครับผมมามาดูกันนะครับผมสำหรับการ top up นะครับผมเติมครบได้ไปเลยก็จะได้ไล่ skin ระเบิดนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี skin Ice Wall ด้วยนะครับผมพวกนี้เลยนะครับผมบอกเลยอีกสามวันเท่านั้นนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมของอย่างอื่นก็ยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัวหรือเดี๋ยวมีซองควงอัพเวลมาอีกนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าโอ้โหของมันเยอะเกินอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการเอาเลขบัตรทรูมันนี่นะครับไปเติมเรียบร้อยเด้งมาแล้ว สองพันห้าร้อย เพชรนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เติมเอาบอกพี่เติมได้ไงก็พี่เติมอีกเครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้ววันนี้แจกโค้ดนะครับผมไปแลกบัตรทรูมันนี่แบบฟรีๆด้วยนะครับผมใครดูก่อนได้ก่อนเนาะโอเคไปลุยกันเลยนะครับผมนี่เลยนะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมนี่เลยขอแนะนำแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะไม่เคยโกหกเลยนะคือพี่ได้เพชรจากแอปนี้นะครับผมมากซึ่งใครสนใจนะครับผมลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์พี่ปักไว้ให้แล้วนะซึ่งเขาแจกบัตรทรูซึ่งบัตรทรูสามารถเติมเข้า True Money Wallet ไปซื้อของในเซเว่นได้หรือจะเติมเกมก็ได้ในเว็บไอเทมเกมใน Google นะพิมพ์ไปเติมเกม อาร์ วี เอ้ยเติมเกม Free Fire อาร์ วี ได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยคือจะเป็นการเก็บ coin นะก็มีเกมสนุกหลากหลายให้มากมายนะครับดูแถมจะมีการนี่เก็บตั๋วตัวนี้นะครับผมไปแลกบัตรทรูได้เลยนะครับผมเห็นปะโคตรจะดีนะครับผมมาเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับผมก็เก็บรวบรวมไปนะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลย ไม่ต้องโฟกัสตัวนี้นะครับผม จะให้คนที่เราโฟกัสก็คืออ่าหนึ่งเชิญเพื่อนสองเล่นเกมมันนะครับผมก็คือกิจกรรมของมันนะเล่นไปเรื่อยๆมันจะได้ coin นะครับผม coin ก็คือตัวนี้เลยนะครับผมสีเหลืองๆเนี่ย coin ตัวนี้สามารถแลกเป็นบัตร TrueMoney ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนจะไปดู coin สำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างและให้กดดาวน์โหลดมากดคำว่าเพิ่มเติมนะครับและก็ใส่รหัสของขวัญนะครับผมพี่แจกเลยนะครับสำหรับคนที่ดูก่อนได้ก่อนนะครับผมก็คือใส่โค้ดตัวนี้เข้าไปตรงเพิ่มเติมรหัสของขวัญนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผมก็จะได้รับทางด้านของชิปนะครับผมไปแลกรับทางด้านของ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนี่เลยยินดีด้วยคุณได้รับห้าสิบนะครับผมนี่ชิ้นส่วนหนึ่งใบเห็นป่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็คือได้ชิปตัวนี้ไปนะครับครบห้าสิบใบสามารถแลกเป็นเงิน True Money ได้เลยนะครับผมแลกบัตร True ได้เลยเอาไปเติมเกมได้เลยนะครับผมตัวนี้นะเห็นป่ะ มีห้าสิบ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอยู่ตรงนี้หมดเลยครบหมดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมก็คือไม่สนใจนะก็สามารถเก็บ coin ได้เรื่อยๆครับผม หนึ่งหมื่น coin เท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเออก็เก็บแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วเชิญเพื่อนสิบคนก็ได้นะคนละเจ็ดร้อยแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ coin นะครับผมไปเลย หนึ่งพัน coin นะลิงก์อยู่ด้านล่างใครที่กดลิงก์พี่นะครับเล่นประมาณสิบตานะครับผมเช็คอินเก็บของรางวัลไปเรื่อยก็โหคือใครกดลิงก์พี่ได้พัน coin อ่ะเอาจริงๆนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะสำหรับคนที่มี coin เยอะมันจะเด้งเข้ามาอย่างนี้นะครับผมหนึ่งช่องที่หนึ่งนะครับ เป็นการแลกแบบเติมเงินนะครับผมช่องที่สามนะครับผมจะเป็นการเอาชิปตัวนั้นนะครับมาแลกชิ้นส่วนตัวนี้นะครับผมและของก็จะอยู่ตรงบันทึกนะของหมดไม่ต้องเสียใจนะครับเติมทุกวันนะครับผมห้าโมงสิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้บ่ายสามอะไรประมาณนี้เติมทุกวันนะครับผมตัวนี้เลยนะ เรื่องมูลค่าบัตรเราก็เก็บตั๋วนี้โหลดเก็บไว้มันจะมีโค้ดให้ทุกวันนะประมาณสองทุ่มเนี่ยโค้ดจะเด้งเข้ามาในเครื่องแล้วนะครับผมก็เป็นเหมือนเป็นการแจ้งเตือนของเกมแล้วก็มาเติมหรือใครที่มี coin เยอะกดช่องสีม่วงนะครับก็กดแลกได้เลยกดเสร็จนะครับรอตีห้านะครับสมมุติเราแลกวันนี้ตอนเย็นก็ได้ตีห้าของวันพรุ่งนี้ของจะเข้าตีห้าทุกวันแล้วก็เอาคัดลอกทางด้านของบัตร TrueMoney ตัวนี้นะครับไปเติมเข้า TrueMoney Wallet หรือไม่ก็ไปเติมใน แอปแอปเว็บเติมเกมนะครับผมก็จะได้เลยนะครับผมประมาณนี้อย่าลืม login เฟซบุ๊กนะครับผมเรียบร้อยหรือ ยู ไอ ดี นะประมาณนี้เลยนะครับผมเทคนิคน้อยๆพี่ถึงมีเพชรเล่นตลอดเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ดูมาถึงนี้นะครับอย่าลืมเอาโค้ดอย่าสำหรับคนที่สนใจนะก็คือดูมาถึงนี้นะพี่ก็บอกย้ำเลยนะว่า <coughs> อย่าลืมดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมเออแล้วก็แจกโค้ดตลอดนะสำหรับคนที่ติดตามนะจะว่าจะเป็นโค้ดชิปอย่างเงี้ยเออห้าสิบครั้งสามสิบครั้งกี่อันก็แล้วแต่นะครับพี่แจกหมดเลยนะโอเคของก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมได้ฟรีๆมาเลยนะครับเก็บเพชรไว้เล่นได้อีกนะโอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้นะครับผมโอ้โห เท่เกิน อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไป ทำกันนะครับผมคือสำหรับคนที่อยากได้รายได้เสริมหรืออยากได้ตังค์เติมเกมนะครับผมส่วนเพชรสีม่วงเนี่ยดีนะครับผมตัวนี้นะคือคืออะไร คือมันสามารถนะครับผมแลกเป็นของรางวัลได้พี่ก็สอนไปหมดแล้วนะแต่พี่จะน่าจะเก็บซื้อ skin skin เคียวนะครับผมเคียวสีฟ้านะครับผมไม่มีนะนี่ skill พี่ติ๊กเนี่ยไอ้เคียวพี่ติ๊กนะครับผมไม่มีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับและอย่าลืมเข้าไปกิจกรรมตรงนี้นะไปลืมทำอย่าลืมไปทำกิจกรรมของมันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเช็คองเช็คอินกิจกรรมอ่า battle capsule หรืออะไรเงี้ยต่างๆนะครับผมอย่าลืมไปทำนะตัวนี้ก็อ่าช่องแรกมี skin ปืนถาวรนะซึ่งกิจกรรมมันง่ายเกินกิจกรรมมันไม่น่าดึงดูดนะครับผมกิจกรรมมันไม่น่าดึงดูดให้ทุกคนเข้าไปเล่นนะช่วงนี้นะพี่ก็งงนะแต่มันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะสนใจหน่อยนะครับผมส่วนคลิปเฉลยคำถามทำแยกแล้วอย่าลืมไปดูนะครับผมได้เสื้อ free fire ฟรีๆนะครับผมโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของรูปทรงที่เรารับมาครับ top up นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Ice Wall ใหม่นะครับผมนี่เลยแล้วก็ระเบิดนะครับผมโอ้โห ice wall เท่ๆแบบนี้ เกินนี่โหพี่มีหลาย wall มากอะ ice wall มีสามสิบอันนะ skin ระเบิดมีห้าสิบสามนะครับผมโห เวอร์วังอลังการดีนะครับผมดูดิ โคตรเอาโคตรได้
โคตรโดนนะครับผมเออเสียงติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเออ แม่เสียงติดติดขัดขัดไปแล้วมั้งนะ เอ้ไม่มีปัญหาหรือเปล่านะโอเคน่าชัดแล้วล่ะโอเคก็ skin ระเบิดก็ประมาณนี้นะครับผมย้ำนะครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับคนที่หาเพชร Free Fire แบบฟรีๆอยากได้บัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมหรือซื้อของซื้อของในเซเว่นนะครับลิงก์อยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่คือพี่กำลังข้องใจว่าเอ้ย skin ปืนตัวไหนดีนะก็ เอ็ม ห้าร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยหาเงินเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมกดติดตามพี่แจกโค้ดทุกสัปดาห์นะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม